เอาละครับในวิดีโอตอนนี้นะครับผมก็น่าจะมาพูดถึงนะครับ mindset นะครับ binary option mindset นะครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึง binary option mindset เนี่ยนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันว่า ในโลกนี้นะฮะการลงทุนแบบยั่งยืนเนี่ยนะครับ การทำงานแบบยั่งยืนการลงทุนแบบยั่งยืนเนี่ยนะครับมันมีอยู่จริงนะครับผม นะครับยกตัวอย่างเช่นตลาดหุ้น นะครับผม นะครับเราต้องคิด กลับไปนะฮะ เราเทรด binary option อย่างเงี้ยผมเห็นคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเล่น option เล่น IQ อะไรเงี้ยนะครับผม ถ้าเราเล่นนะครับมันก็คือการเล่นนะครับคือผมจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นงานนะครับ เราจะเทรดนะฮะเราจะทำมันเป็นงานอาชีพหลักอาชีพเสริมแล้วแต่คุณนะครับฉะนั้นคุณต้องไม่เล่น นะครับผมต้องจริงจังนะครับแล้วต้องทำบนพื้นฐานความเป็นจริง ที่มันจะเกิดขึ้นได้ นะครับ ผมเห็นส่วนใหญ่ เทรดเดอร์นะครับ ที่มารู้จัก binary option เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนักพนัน นะครับผมคือเล่นพนันเองนะครับแค่ใช้ binary option เนี่ยเป็นโต๊ะพนันเฉยๆนะครับแล้วคุณก็ทำตามที่แบบ เล่นพนันนะครับเหมือนแทงไฮโลนะครับเหมือนเล่น แค่8 9อะไรเหมือนแทงบอลนะเหมือนกันเลยนะครับผม สังเกตนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับวิดีโอนี้คุณอาจจะไม่ชอบนะครับแต่มันเป็นสิ่งเดียวนะครับมันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำถ้าคุณไม่ทำคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยครับผม นะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมจะ เปิด Google ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆลองเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วคุณลองพิมพ์คำว่ากำไร 10% ต่อปี นะครับ คุณก็จะเห็นกระทู้แรกในพันทิปเนี่ยนะครับนี่คือเป็นเรื่องราวจริงๆนะครับที่ เกิดขึ้นนะครับในปัจจุบันนี้นะฮะเรามาดูนะครับ เป็นกระทู้เก่าเมื่อปี 2555 นะครับนี่ก็ผ่านมา 4 ปีแล้วนะครับทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมนะครับณวันนี้นะครับ 5 ปีไม่ใช่ 4 ปีนะครับกระทู้นี้ถูกตั้งขึ้นเมื่อปี 55 นะเราเข้าไปดูปุ๊บนะฮะ นี่ตอนนี้ปี 60 นะครับ ถามว่าปี 55 5 ปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมไหม ยังเป็นเหมือนเดิมครับแล้วอีก 5 ปีข้างหน้าก็ยังจะเป็นเหมือนเดิม นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคือเจ้าของกระทู้ท่านนี้นะครับเขาตั้งกระทู้ขึ้นมาว่า จะเล่นหุ้นให้ได้กำไรวันละ500 บาท 500 บาททำยังไงนะครับก็เดือนละ 20 วันนะครับหรือ 10,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับหรือราวประมาณ 120,000 ต่อปี นะครับถ้าเขาพวก VI นะครับเราไปลองไปดูเราไปศึกษาดู VI คืออะไรนะครับผมก็คือ value investor นั่นเอง นะครับ value คือมูลค่า investor คือนักลงทุนนักลงทุนมูลค่าแบบการเทรดหุ้นแบบมูลค่านะครับผมนะฮะใครลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับไม่ข้อมูลใน Google เพียบนะเรื่อง VI ครับ บอกว่าเล่นหุ้นนะฮะเฉลี่ยจะได้ 10% นะครับ นะปีละ 10% นะเป็นอย่างมากหรืออย่างน้อยตามทฤษฎี คือต้องใช้ทุนนะครับ 120,000 บาท เพื่อได้ปีละ ใช้ทุน 1,200,000 บาท ใช้ทุน1 ล้านนะครับ เพื่อให้ได้ปีละ 120,000นะครับผม ใครมีวิธีใช้เงินน้อยกว่านี้เพื่อจะให้ได้วันละ500 บาทก็ได้ เล่นหุ้นอะไรยังไงแบบไหนได้กี่วัน ที่บอกโอ้นะฮะ มีทุน50 ล้านครับ มีกำไรขนาดนั้นได้เลย ทุน50 ล้านนะครับนะฮะ ถ้าถือยาวแล้วเอากำไรมาเฉลี่ยเท่ากับ 10% ต่อปี ไม่ยากเกินไป แต่จะเล่นให้ได้กำไรคงที่ x ต่อวันเนี่ยหรือ x เปอร์เซ็นต์ต่อวันเนี่ยคงยากนะครับผมตามทฤษฎีความน่าจะเป็นโอกาสขึ้นลง 50-50 ดังนั้นกำไรเฉลี่ย0ถ้ารู้จัก การเฉลี่ยเท่ากับ0นะครับถ้ารู้จัก จังหวะโอกาสและความเสี่ยงกำไรเฉลี่ย น้อย มากกว่า0เล่นได้อย่างมีสติรู้จักโอกาสและความเสี่ยงอะไรต่างๆนะ ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูไหมนะครับลงทุนอย่างไรให้ได้ ลงทุน อย่างไรให้วันหนึ่งไม่ต้องเสียเงิน500 บาทถ้าทำได้ผลตอบแทนมันจะมาเองครับตอนนี้ผมชอบมากนะ ดูนี้นะครับผม คือเพื่อนๆเรามาอ่านดูนะครับนะฮะนี่เขากำลังพูดถึง 10% ต่อปี นะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เงิน100เหรียญเนี่ย 3,000 กว่าบาทเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณเทรดแบบ VI หรือคุณเทรดแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นการเป็นงานจริงๆเนี่ยนะฮะ คุณจะทำกำไรได้แค่10เหรียญต่อปีในตลาดหุ้นนะครับในตลาดหุ้น นะครับผม คือ คนที่จะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นนะครับผมเขาจะทำกำไรแค่ 10% ต่อปี นะครับ 5-10% ต่อปีโดยการเทรดแบบ VI Value Investor นะครับคนไทยก็หลายคนที่ประสบความสำเร็จ ดร.นิเวศเอ่ยคุณวิชัยชวลาหรือว่าใครก็ตามนะครับส่วนต่างประเทศก็จะเป็นจอร์จ โซรอสเอ่ยหรือแม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ โอเค เราให้ดูแบบนี้ก่อน นะครับ หลังจากประสบการณ์นะครับที่ผม คร่ำหวอดอยู่ในงาน Forex มาเนี่ย9 ปีนะ9 ปีนะครับผมรู้อะไรหลายอย่างนะครับเห็นมาว่า ในตลาด Forex เนี่ยนะครับผมการทำกำไรนั้นยากมากในระยะยาวนะครับผมคุณเห็นแบบ ปรมาจารย์ขั้นเทพมาโพสต์วิดีโอนู่นนี่นั่นโชว์นะฮะตั้งแค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบล้มหายตายจากเกิดขึ้นมาใหม่ครับผมล้มหายตายจากเกิดขึ้นมาใหม่อาจารย์สอนเต็มบ้านเต็มเมืองทำไมล่ะครับผมก็การสอนเนี่ยมันทำเงินได้มากกว่าการเทรดนะครับผมนะฮะก็วัฏจักรเดิมๆนะครับผม นะฮะ ทีนี้นะครับ ผมจะเรียงลำดับ ความยากง่ายของตลาดไว้อย่างนี้ นะครับผม คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนสัก 5 ปี 10 ปีที่แล้วเนี่ย binary option เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับผมมันจะมีแต่ stock market แล้วก็ option เฉยแล้วก็ forex market นะครับผมทีนี้นะครับ เมื่อนะครับโลกนี้เนี่ยนะครับ forex กับ stock market เนี่ยไม่ตอบสนอง ของคนนะฮะของเทรดเดอร์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะทำกำไรใน 90% จะทำกำไรในบนตลาด forex กับตลาดหุ้นไม่ได้เลย เข้าไปเจ๊งเข้าไปเจ๊งครับผมนี่คือเรื่องจริงๆนะครับผมบอกแล้วว่าใน binary ผมจะบอกว่า binary option mindset วิดีโอนี้นะผมจะสรุป สั้นๆนะครับคุณเข้าใจไม่เข้าใจนั่นแล้วแต่คุณนะครับคุณเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณ เดี๋ยวเวลาจะพิสูจน์ให้คุณเองนะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมนะ เตรียมเงินเตรียมทองไว้เยอะๆนะครับเอาไว้เติมนะเติมบัญชีคุณนะครับคุณได้เติมไปตลอดแน่นอนนะครับคุณได้ล้างพอร์ตคุณได้เจ๊งตลอดแน่นอน ผมการันตี นะครับ ผมจะเรียงลำดับ ให้ 3 แบบนี้นะครับผมคือเมื่อ Forex กับ Stock Market เนี่ยคือ Stock Market ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับผมมันมีคนประสบความสำเร็จนะมากมายนะครับ ประเทศไทยเราก็เยอะต่างประเทศก็เยอะนะครับแต่คนเหล่านั้นนะครับเขาประสบความสำเร็จในกองทุนใหญ่ๆหรือว่าเทรดเดอร์ระดับโลกเนี่ยนะครับคือเขาทำกำไรกันแค่นี้ 5% ต่อปี 10% ต่อปีแบบยั่งยืน นะครับเขาทำมานี้เหตุผลพื้นฐานของ value investor ครับซื้อหุ้นปันผลนะครับ ชิวๆนะครับไปเรื่อยๆส่วน Forex นะครับ Forex Market เนี่ยนะครับผมเคยสอนในตลาด Forex นะ แล้วผมก็มีทฤษฎีว่าเฮ้ยเราทำกำไรแค่ 5% ต่อเดือนก็พอดีกว่ามั้งนะครับผมเพราะผมลองมาทุกรูปแบบนะครับผมนะฮะผมจะทำกำไรวัน 100% ก็ยังได้เลยแต่พรุ่งนี้เสียหมดตัวนะครับเจออย่างเงี้ยวัฏจักรวนมาจนผมสามารถที่จะแบบทำกำไรได้ 5% ต่อเดือนแบบยั่งยืนนะครับแต่ผมสอน ให้คนไปใช้กัน ไม่ใช้ ไม่ฟัง นะฮะ ก็ไปตามหาระบบขั้นเทพตามหาการเทรดขั้นเทพกันต่อไปนะครับทุกวันนี้คนเหล่านั้นก็ยังย่ำอยู่ที่เดิมนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในตลาด Forex นะครับแต่คนที่ประสบความสำเร็จในตลาด Forex จริง Big Market หรือนายทุนใหญ่ๆนั่นเองนะครับ ที่เขาจะมีรูปแบบการเทรดที่แตกต่างออกไปจากแมงเม่าอย่างพวกเรานะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันนะครับใน playlist ของ Forex ล้วนๆเลยนะครับเปิดให้ดูสาธารณะนะครับกำลังจะทำอยู่นี่กำลังจัดทำนะครับ เมื่อไอ้สองอย่างเนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับเลยมีผู้คิดค้น binary option ขึ้นมานะครับ นะฮะ binary option ก็คือ option ก็แปลว่าตัวเลือกนะครับ ทางเลือกนั่นเองนะครับ binary แปลว่า2นะครับผมคือ ทางเลือกให้ call put นะครับก็คือมันเป็นตลาดทางเลือกนั่นเองนะครับที่ต่อยอดมาจาก forex กับ stock market นะครับคุณจะเห็นว่า product ที่เรา call put กันเนี่ยนะครับใน binary option เนี่ยนะครับจะมี อัตราแลกเปลี่ยนกับหุ้นนะครับผมเห็นไหมฮะ ทีนี้เมื่อ binary option เนี่ยนะครับ มันง่ายเนี่ยนะครับบนความง่ายเนี่ยมันเลยทำให้เทรดเดอร์ชะล่าใจนะครับมันเป็นกฎของโลกอ่ะเพื่อนๆเข้าใจไหมฮะมันเป็นกฎของโลกมันเป็นกฎอย่างนั้นอ่ะมันเป็นกฎของมนุษย์อ่ะนะครับ ไม่ว่าตลาดไหนๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีคนไม่ประสบสำเร็จ ซะมากกว่าคนประสบความสำเร็จอยู่ดีอ่ะ นะครับผม ทั้งที่ผมมาสัมผัส binary option เนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ของผมเลยนะครับ ผมอัศจรรย์ว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะทำกำไร 5% ต่อวัน ได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม ง่ายๆชิวๆนะครับ ดูตลาดหุ้น 5% ต่อปี ตลาด forex นี่ 5% ต่อเดือนนี่แทบจะยากโอ้จะยากแล้วนะครับแต่ binary option นะครับผม 5% ต่อวัน ง่ายมาก แต่ผมกลับมองไปรอบๆเทรดเดอร์ที่ รู้จัก binary option ด้วยกันเนี่ย คุณไม่เอากำไร 5% ต่อวันนะบางคนฝากมา10เหรียญนะครับ ปั้นอยากหวังสร้างไปเป็นร้อยเป็นพันเหรียญอย่างนี้ นะครับผมเฮ้ยผมว่า นี่มันไม่ใช่การลงทุนนะครับนี่คือการพนันนะครับ ทีนี้ ถ้า คุณสามารถทำกำไรได้ 5% ต่อวันของทุนนะอย่างเช่นคุณมีทุน100เหรียญเนี่ยคุณทำกำไรวันละ5เหรียญพอเนี่ยนะครับ คุณเก่งกว่าพวกเทรดตลาดหุ้นตลาด forex หลายขุมเลยนะครับ นะผมไปทำตอนนี้คุณเลยมองว่าเฮ้ย 5% ต่อวันเนี่ยมันน้อยนะมันน้อยมากนะฮะสำหรับคุณนะแต่สำหรับผมเนี่ยมันเยอะมากเพราะผมผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาก่อนนะครับฉะนั้นผมจะรู้เลยว่า 5% ต่อวันเนี่ยเป็นอะไรที่โหดร้ายเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีทุน1,000 เหรียญนะเงิน 30,000 กว่าบาท 5% ต่อวันคือ50เหรียญ นะครับคิดง่ายๆ เงิน 30,000 กว่าบาทเนี่ยตอนนี้ iPhone 7เนี่ยนะฮะราคาประมาณ 30,000 นะครับคุณซื้อกันได้เลยใช่ไหมถ้าคุณจะหาทุนสัก1,000 เหรียญเนี่ยนะครับ 30,000 กว่าบาทเนี่ยมาเปิดพอร์ต กับ IQ Option คุณก็เทรดวันละ 5% พอ หมายถึงว่าคุณเทรดครั้งละเหรียญครั้งละ2เหรียญก็ได้อ่ะเหรียญ2เหรียญนะครับถ้าใช้การไล่แท่งผมครั้งละ2เหรียญครั้งละ20เหรียญนะครับ20เหรียญคุณเก็บ 2-3 ครั้งคุณก็ได้ละ50เหรียญต่อวัน วันละ 1,600 1,700 1,800 แถวๆนี้แหละ นะครับ ทำงานได้วันละ1,000 กว่าบาท เดือนเดือนหนึ่ง 3-4 หมื่นนะครับผมนะครับมากกว่างานประจำที่คุณทำอยู่ด้วยซ้ำตอนนี้เห็นไหมฮะ คิดแค่นี้ง่ายๆนะครับผมเอารูปนะฮะ เอารูปตาแก่มาให้ดูนะครับตาแก่คนนี้เป็นคนที่มีบทบาท มากคนหนึ่งในโลกนะฮะเป็นมหาเศรษฐีนะฮะที่ติดท็อป 10 เลยนะฮะ นะครับของโลกนะครับก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับผมใครรู้จักไหมฮะ บางคนนี่จะรู้จักนะครับบางคนก็ศึกษาอ่านหนังสือแกเนี่ยนะครับเป็นกระตักตักเลยบางคนมีหนังสือของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นตู้เลยนะครับผมแต่คุณไม่ประสบความสำเร็จก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีเพราะคุณไม่เข้าใจหลักการของเขานะครับ นะฮะ คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับผมนะฮะเป็นปรมาจารย์ด้านการลงทุนในตลาดทุนทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นตลาด Forex เขาก็ลงทุนนะฮะ นะฮะแต่เขาลงทุนไม่ได้เทรดลงทุนอย่างเรานะครับผมไม่ได้เปิดกราฟเทรดอย่างเรานะครับ ตลาดหุ้นนะครับ ตลาดต่างๆนะครับผมเยอะแยะนะฮะตลาด Option ก็มีนะครับตลาดน้ำมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขามีกองทุนครับซึ่งเป็นของเขาเองนะครับแล้วเขาก็เข้าไปลงทุนต่างๆในบริษัทหรืออะไรทั่วโลกเนี่ยนะครับผม วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับสามารถทำกำไรได้อยู่เฉลี่ยนะต่อปีนะครับผม 10 ถึง 20% ของต้นทุนเขา นะครับผม หมายถึงว่า เขาไม่ใช่ทุนร้อยเหรียญนี่ฮะวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้ใช้ทุน100เหรียญไม่ได้ใช้ทุนพันเหรียญเขาใช้ทุน พันล้านดอลลาร์หมื่นล้านดอลลาร์ในการลงทุน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมยกตัวอย่างคร่าวๆเลยว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์มีใช้เงินลงทุนปีนี้เขาลงทุนไปพันล้านเหรียญเนี่ย เขาทำกำไรได้ทั้งปีเนี่ย 10% หมายถึงว่าเขาได้กำไรแน่ๆ100เหรียญ100ล้านเหรียญนะครับ100ล้านเหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ครับผม1เหรียญเท่ากับ35ล้านนะครับ100ล้านเหรียญก็คือประมาณ 3,000 กว่าล้านบาท ใช่ไหมฮะ ถ้าผมไม่ผิดนะ พอกินไหมครับพอกินพอใช้ปู่บัฟเฟตต์พอกินพอใช้ไหมฮะพอนะครับทุนเขาเยอะ นะฮะแต่เราล่ะฮะเราจะไปเอากำไร 10% ต่อปีนะครับด้วยทุน100เหรียญนะฮะพอกินพอใช้ไหมล่ะไม่พอใช้ พันเหรียญนะครับได้ 10% ต่อปีก็เท่าไหร่100เหรียญ 3,000 กว่าบาทพอใช้ไม่พอครับจนเราต้องมา เริ่มด้วย binary option ก่อนนะครับ นะฮะแต่เราก็ยังมองข้ามไปในจุดที่ว่าอยาก จะสร้างเงิน10เหรียญเป็นหมื่นเหรียญพันเหรียญเนี่ยโอ้โหว่ามันเวอร์ไปนะครับผมถึงแม้กระทั่งในคอนเซ็ปต์ของว่าสร้างเงินหลักล้านด้วยเงินหลักร้อยเนี่ยนะครับผมหมายถึงว่า ไอ้เงินร้อยเนี่ยนะฮะเรามาเพื่อศึกษา เรียนรู้ตลาดนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะสร้างเงิน หลักล้านด้วยเงินหลักร้อยได้หรอกนะครับผมนะฮะแต่เราพูดว่าเราสร้างเงินหลักล้านด้วยเงินหลักร้อยด้วยการเริ่มจากความรู้เก็บความรู้ได้ลองตลาดจริงๆได้ลองเทรดกับเงินจริงๆนะครับแล้วเราอนาคตเราอาจจะมีเงินพันเหรียญมาเก็บไปครั้งละ50ครั้งละ100ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ5ปี10ปีได้เงินเป็นล้านใครจะไปรู้ใช่ไหมครับผม ตรงนี้โอเคครับผมเรามาดูประเภทของเทรดเดอร์นะครับเทรดเดอร์คือใครครับผมเทรดเดอร์ก็คือตัวเราเองแหละ ในตลาดทุนเขาจะเรียกว่าเทรดเดอร์นะครับไม่ว่าคุณจะเทรดตลาดหุ้นตลาด forex ตลาดก็ตามนะเขาจะเรียกว่าเทรดเดอร์นะครับ Binary Option เราก็เรียกว่าเทรดเดอร์นะครับผม นะครับ เทรดเดอร์เนี่ยมี2ประเภทนะครับผมประเภทของเทรดเดอร์มี2ประเภทนี่ ง่ายๆนะครับ เทรดเดอร์ที่เทรด ด้วยความฝัน นะครับ คือคนเรามีฝันได้นะฮะแต่ต้องฝันที่มันเป็นจริงได้นะครับ คือเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดด้วยความฝันเนี่ย 90% นะฮะคุณลองถามตัวเองว่าคุณเทรดด้วยความฝันหรือเทรดด้วยความจริงนะครับ ส่วนเทรดเดอร์เทรดด้วยความจริงเนี่ยมี 10% เท่านั้นเองนะครับ แล้ว 10% เนี่ยจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับส่วนอีก 90% เนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับผมเห็นบางคนเนี่ยเทรดกำไรจาก10เหรียญเป็น100เหรียญได้ก็จริงนะครับแต่อีกไม่กี่วันพ้นละ ทั้งพอร์ต เจ๊งอีกแล้วนะครับผม นี่แหละครับเขานี่แหละเขาเรียกว่ามันไม่ยั่งยืนคุณเข้าใจคำว่าไม่ยั่งยืนไหม นะครับ แล้วบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะเงินที่เทรดได้นะครับผม ต้องเติมเข้าไปใหม่ เรามาดูเทรดเดอร์ที่เทรดด้วยความฝันนะคือเทรดได้ 90% นะครับผมก็ ทุน10เหรียญนะฮะ หวังจะสร้างเป็นพันเหรียญหมื่นเหรียญในเวลาอันสั้น อย่างเงี้ยนี่คือเทรดเดอร์ที่เทรดความฝันนะครับนี่คือคุณฝันลมๆแล้งๆ นะครับผม เทรดภายใต้แรงกดดันที่สูงนะครับหมายถึงว่า เมื่อคุณทำอย่างเงี้ย คุณจะเทรดภายใต้แรงกดดันที่สูงมากนะครับผมโดยที่แบบว่า พลาดไม่ได้คุณต้อง win ทุกออเดอร์นะครับถามว่าตัวคุณเองมีเหล่านี้ไหมถ้ามีเหล่านี้คุณจัดอยู่ในกลุ่มนี้ 90% นะครับผม มาดูเทรดเดอร์ที่เทรดด้วยความจริงนะครับผมมี 10% นั้นนะครับผมเทรดเดอร์ประเภทนี้นะฮะอาจใช้ทุนแค่ 1,000 เหรียญนะครับผมเก็บกำไรวันละ50เหรียญ นะครับ 5% ของทุนนะครับ อาจจะเทรดครั้งละ 2% นะฮะของทุนนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่อง วิดีโอสุดท้ายการไล่แท่งเวอร์ชันเต็มนะฮะผมจะพูดเรื่องเหล่านี้หมดเลยนะครับเรื่องการบริหาร money management นะครับ และเทรดเดอร์ที่เทรดด้วยความจริงเนี่ยนะฮะเขาจะคิดเสมอว่าเราไม่มีทาง win ได้ทุกออเดอร์แน่นอน นะครับคุณก็ไม่มีทาง win ได้ทุกออเดอร์ครับ คุณต้องทำใจเรื่องเหล่านี้ก่อนนะครับฉะนั้นใครที่เทรดประเภท martingale นะคุณเตรียมเจ๊งได้เลยแต่ martingale หมายถึงว่า ลง10เหรียญเสียเพิ่มเป็น20เสียเพิ่มเป็น40เสียเพิ่มเป็น80คุณลองคิดตามผมนะฮะ คุณใช้เงินมาก ไปแลกเงินน้อย เวลาคุณทำ martingale นะครับคุณเหมือนทุ่มเงินเกือบจะหมดอ่ะยิ่งคุณไป step 5 step 6 7เนี่ยนะคุณใช้เงินเกือบหมดพอร์ตเพื่อแลกเงินกลับมา10เหรียญ ลองคิดดูดิ เริ่มจาก10เอาเสีย ใส่ไป20ถ้า20ได้ก็ได้กลับมา10เหรียญนะครับ เสียอีกปุ๊บต้องใส่เป็น40นะฮะ ถ้า40 win ก็ได้เงินกลับมาแค่10เหรียญนะครับ40ยังเสียอยู่นะครับก็เพิ่มเป็น80ใช่ไหมฮะทวีคูณนะครับถ้า80 win นะฮะก็ได้เงินกลับมาแค่10เหรียญอยู่ดีนะครับเผลอๆไม่ได้เต็มด้วยว่าโดนค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ พอ80เสียอีกเป็น160 160 win ก็ได้10แต่ถ้าเสียก็คือเสีย160ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนี่คือเขาเรียกว่าคุณ ลงทุนไม่ถูกต้องนะครับคุณเอาเงินมากมายไปแลกเงินแค่10เหรียญนี้ นะครับผมโดยที่โอกาสขาดทุนแก้ตัวคุณแทบจะไม่มีเลย นะครับไปจนถึงผมเห็นแล้วคนส่วนใหญ่ที่ล้างพอร์ตจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมที่เจ๊งนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูการไล่แท่งแล้วกันเทรดไปเถอะครับเทรดสบายๆใช้เชิมไป ครับผมเอาล่ะอันนี้ผมก็คือเป็นเรื่อง binary option mindset มีแค่นี้แหละ mindset เนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับ ทีนี้ เราก็บอกว่าเฮ้ย ไม่มีทุนนะครับ ทุกคนก็คงไม่มีทุนแหละนะครับผมนะครับผมว่าไอ้เรื่องทุนเนี่ย คุณต้องคิดเอาเองนะครับว่าคุณจะไปเอาทุนมาจากไหน นะครับ เพราะคนเราเกิดมามันก็เท่ากันหมดนะฮะคนอื่นเขายังมีแหละนะครับ คือการใช้จ่ายของแต่ละวันแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับผม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่า คุณไม่มีทุนเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ มันฟังไม่ขึ้นนะครับผม โอเค ทุนจะ10เหรียญ จะ100เหรียญมันก็คือทุนนะครับผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับเอามีทุนสัก100เหรียญแล้วกันผมว่า10เหรียญมันต่ำไปนะครับ10เหรียญคุณเอาไว้เรียนรู้ดีกว่าไปลองนู่นลองนี่ สมมติว่าคุณมีทุน100เหรียญนะทุน100เหรียญ แล้วคุณเก็บวันละ 5% นะครับนี่คือเป็นทุนที่แบบผม recommend เลยนะ10เหรียญนี่ผมไม่แนะนำนะครับทำอะไรไม่ได้ได้แค่ศึกษา คุณไปทุน100เหรียญเนี่ยสมมตินะเอาแบบว่านะ ใครหาไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละนะครับทุน100เหรียญ 3,000 กว่าบาทนะครับ คุณเก็บวันละ 5% พอนะครับ ตามการไล่แท่งเวอร์ชันเต็มนะวิดีโอต่อไปนี่แหละนะครับ เก็บวันละ 5% ก็คือวันละ5เหรียญนะครับ วันละ5เหรียญเนี่ยตีไปก็ประมาณผมตีให้เป็น150บาทแล้วกันนะครับเลขกลมๆนะฮะที่จริงมันจะมากกว่านั้นนะครับ150บาทนะครับ คุณทำให้ได้อย่างเงี้ยนะครับ ผมตีเอาสัก20วันแล้วกันอีก10วันพลาดนะอีก10วันไม่ได้นะเท่าตัวมั่งอย่างเงี้ยเท่าตัว รูมันดอนนะครับเราคงจะไม่บินไปทั้งทุกวันนะ30วันนะตีสัก20วัน20วันเนี่ยคุณจะได้เงินประมาณ 3,000 บาท 3,000 บาท นะครับเกือบเท่าทุนแล้วอ่ะนะครับ ไอ้ 3,000 บาทเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้เลย นะครับ คุณก็สามารถที่จะถอนมาใช้นะครับมันช่วยอะไรได้บ้างครับผมหนึ่งมันช่วย ค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าอินเทอร์เน็ตนะครับค่าห้อง ไม่รู้ดินะครับคือปกติเนี่ยเราเองนะครับผมก็ยังไงอะนะครับคุณก็ สมมติว่าคุณทำงานประจำนะเงินเดือน 15,000 ไม่มีโอมีโออะไรนั่นนะครับผมเงินเดือน 15,000 นะครับปกติเนี่ยนะฮะคุณต้องจ่ายค่าห้องเดือน 3,000 นะสมมติเดือน 3,000 นะครับคุณก็ต้องจะ เอาเงินส่วนนั้นนะมาจ่ายค่าห้องนะครับคุณก็จะเหลือใช้ 12,000 แต่ถ้าเกิดว่าคุณยอมสละเงิน เที่ยวของคุณเนี่ยนะครับสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเงินช้อปปิ้งอะไรของคุณเนี่ยนะครับผมเงินฟุ่มเฟือยนะฮะ เอาเป็นทุนเนี่ยสัก100เหรียญเนี่ยแล้วคุณทำ 5% นะครับเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะได้เงินเนี่ยอย่างต่ำๆนะ 3,000 บาท คุณก็จะได้เอาเงิน 3,000 บาทเนี่ยนะฮะมา จ่ายค่าห้องแทนได้เห็นไหมฮะ จากที่คุณต้องใช้เหลือใช้ 12,000 คุณก็มีใช้ 15,000 นะครับ อันนี้คือแผนที่1นะครับทำอย่างเงี้ยคุณทำนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมว่าถ้าใครทำงานประจำสิ้นปีต้องมีโบนัสนะครับ ปกติโบนัสคุณใช้ทำอะไร นะครับ ไม่รู้นะฮะแต่ถ้าปีนี้นะครับสิ้นปีอีกปีหนึ่งผ่านไปเนี่ย พอคุณทำอย่างเงี้ยนะครับคุณได้วันเดือนละ 3,300 เรื่อยๆปุ๊บคุณจะเริ่มมีความมั่นใจเริ่มแข็งแกร่งขึ้น พอสิ้นปีปุ๊บคุณได้โบนัสมาสัก 30,000 40,000 ใช่ไหมฮะคุณอาจจะมาใส่พอร์ตนะครับ1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญปุ๊บก็เหมือนเดิมเก็บมา 5% เราเคยทำมาแล้วครับผมแค่ ตัวเลขเพิ่มมาอีกศูนย์อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 5% ต่อวันก็คือ50 เหรียญอย่างต่ำๆเดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ30,000 บาท 30,000 บาทนี่มากกว่าเงินเดือนคุณเลยนะครับชีวิตเปลี่ยนทันที นี่คือหลักการคิดง่ายๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณโอเคในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วหมายถึงว่า คุณเริ่มจากลงทุน100 เหรียญนะครับคุณไปหาทุนมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ เงินเดือนของคุณหรือรายได้รายรับของคุณเนี่ยมันโอเคพออยู่แล้วนะครับมันลงตัวอยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้เนี่ยคุณได้กำไรมา100 เหรียญก็คือ3,000 บาทคุณก็ทบทุนไปนะครับ เป็น ตีไปก็เป็น200 เหรียญนะ200 เหรียญปุ๊บคุณก็เปลี่ยนจาก เก็บครั้งละ5มันก็จะได้เป็นมันก็เป็น 5% เหมือนเดิมนะฮะคุณก็จะได้ วันหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ10 เหรียญละครับ10 เหรียญ20 วันก็ 6,000 ละ นะครับผม เดือนหน้าคุณก็เอา 6,000 เนี่ยมาใส่ในพอร์ตอีกนะครับเททำเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนคุณเชื่อไหมฮะสิ้นปีเนี่ย12 เดือนเนี่ยนะครับคุณจะมีทุนมากกว่า1,000 เหรียญเลย นะครับผม นี่ครับหลักการคิดง่ายๆ mindset ง่ายๆนะครับผม นี่แหละครับคือวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่ผมจะแนะนำได้แค่นี้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยผมไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากประสบความสำเร็จนะครับผมคุณต้องทำให้มันเป็นการลงทุนนะครับ การลงทุนนะครับไม่ใช่การเล่นนะครับไม่ใช่การเล่นพนัน นะครับผม นะฮะ แล้วก็ทำให้มันมีเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะมีขอบเขตชัดเจนมีเป้าหมายของเราชัดเจน นะครับผมนี่ผมก็ฝากไว้ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง money management แล้วการเทรดแบบแหลมๆในวิดีโอการไล่แท่งเวอร์ชันเต็มแล้วกันนะครับวิดีโอต่อไปโอเคครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็ขอฝากไว้นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม